Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เรามาดูหน้า draft กันเล็กน้อยนะครับผม ในการเลือกตัวละครนะครับ pick ที่ 4 ที่ 5 เป็น offlane นะครับ ต้นโห3ต้นฝั่งตรงข้ามเป็นอเลสเตอร์ผมก็อยากจะหยิบฟลอเรนติโนแต่ว่า โอเค Ryoma คิดว่าน่าจะดีนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าทำไมผมถึงเลือก Ryoma ใช่ไหม3ตัวที่เพื่อนเลือกมาจะเป็นตัวที่เป็นต้นเกมหมดเลย แล้วผมอยากเล่นฟลอเรนติโนใจจริงนะครับ แต่เป็นอเลสเตอร์ก็กลัวโดนล็อกนะเข้าไปให้เพื่อนก่อนนะครับ แต่เราเลือกมา Ryoma สามารถ stun ให้1จังหวะถ้าเพื่อนโดนล็อกผมจะเล่นแบบหลังๆเลยนะครับ อันนี้เขา pick ว่าเป็นยีน่าไม่ได้เป็นโอเมนตัวแก้ทางนะครับ ถามว่า ยีน่ากับ Ryoma ใครจะชนะอยู่ที่จังหวะเลยนะครับผมแล้ว pick สุดท้ายเป็นเอนโซ เป็นลิงนะครับผมตรงนี้ก็เราจะต้องระวังลิงกับอเลสเตอร์ไว้ใน fight นะครับ แล้วก็ใช้ skill 2 เก็บไว้ให้ ตัดจากอเลสเตอร์ที่กด ulti ประมาณนั้นเลยเดี๋ยวเราลองไปเล่นในตัวเกมกันดีกว่านะครับ อธิบายใน ต้นข้างต้นอาจจะงงนะครับ ตอนนี้ผมมาเช็ค2 ทุ่ม ไม่เจอ เดี๋ยวเราลองมาเล่นแล้วก็ ดูกันไปนะครับจะได้เข้าใจง่ายขึ้น ตอนนี้ผมตัดคลิปมาตรงนี้เลย จะได้ไปโยนยีน่าใส่นะครับ เราเลเวล2ก่อนเคลียร์ก่อนนะครับ ตอนหนึ่งทีไม่ตายครับ สามารถดึงคลิปมาแบบนั้นได้เพื่อ เราจะเลเวล2ก่อนด้วย หรือว่า เราอาจจะไม่โดนต่อจากฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ นี่คือ trick อีก trick หนึ่ง สามารถนำไปใช้กันได้ ปกติเราจะรอแบบคลิปชนนู่นนี่นั่นนะครับ ถ้าไม่ใช่แบบตัวแก้ทางแพ้ทางกันมากนะทำได้นะ เคลียร์เลนไป ตอนนี้เราไม่ต้องเก็บคิวก็กลับบ้านเลย เคลียร์ creep โอ้ไปเขาหมด skill เหมือนกันครับซูปาเพซาบาเฮบโรโฮซาบาลาเฮบาลาโฮบาลาเฮ นี่ไงนี่ติดฮาไงจะไปทางเอ็กซ์แล้วตายเลยครับ เลิกโยนเลิกโยนโอเคเดี๋ยวเรากลับมาตั้งสติใหม่ อุ้ยจังหวะแทงแล้วสวนดักเซเยอร์ เพื่อนตัดสินใจเข้าแล้วโดนล้อ จังหวะแทง วิโอ้ไม่น่ากลับทางนี้เลย ในเรื่องของถ้ามันไม่ได้เป็นตัวแก้ทางกันมากช่วงชิงจังหวะกันใช่ไหมคราวนี้เราก็ต้องเติมและฝั่ง offlane ฝั่งเขากับฝั่ง offlane ฝั่งเรานะครับ ใครเติมไวกว่ากันใครทำแบบจ่าย damage เอาใจผมอยู่กับยีน่าไม่ได้อยู่กับอเลสเตอร์เลยเพื่อนดึงอเลสเตอร์มาให้ แทงหนึ่งทีครับ ดูเหมือนว่าเมื่อกี้จะกดล้างเข้าไปด้วย ด้วยความที่ฮีโร่เรามันต้นเกมทุกตัวนะครับ แล้ว combo กันโคตรดีมันก็จะเล่นง่ายๆหน่อยช่วงต้นเนี่ย โดนนะ เป็น late game ลิงต้องรอฟาร์มแต่ว่า หลบมาหนึ่ง จอไปหนึ่งก่อน เลือกกันได้ดีจะไปถึง late game ได้ไหมถ้าเราเลือกตัว late game มาครับ นี่ก็ตอบไม่ได้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ต้องให้เพื่อนแบกกับต้นเกมถ้าจะเล่นตัว late game นะครับ เดินเรื่อยๆเลยครับ อุ๊ย อุ๊ย อยู่ตรงนี้ได้จังไหน รอเอนโซมาครับ ตีเลยเพื่อน ไม่ตีผมตีนะ พยายามถ้าเล่นแบบนี้พยายามเล่นแก๊งกับเพื่อนเลยครับเรียวมะ ไม่ได้ก็กลับเลน แพทช์นี้คนเล่นเรียวมะค่อนข้างที่จะพูดได้เลยว่าเยอะผมเจอเรียวมะเยอะมากนะช่วงนี้ แต่ก่อนคนไม่ค่อยเล่นนะครับจนนักแข่งอ่ะใช้จน เริ่มเข้ามาเล่นเยอะกันแล้ว ตัวมันเก่งจริงครับ เล่นกับคอมนะเล่นกับคอมมาโหดนะครับ สวยอะ จะกลับมาแทงหลังต่อ ไปทางโลภซะละ ให้เพื่อนไปครับ เล่นเป็นทีม
ถอย
ครีปกลางหมด แดดไม่ได้เลย อันนี้ลอง ไม่ค่อยได้เล่น Ryoma เหมือนกันเล่นแบบ วันๆหนึ่งบางทีก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ จะได้รู้ไว้มันไม่ได้หรือว่ามันได้วะ เดินเลยครับ นี้รอคีเพื่อนนะครับ ล่าง ยีหน้าเหมือนจะไปแต่ว่าถ้าเราได้กลางตรงนี้ก็โอเค เพื่อนโดนล็อกอ่ะเพื่อนโดนล็อกอย่างนี้เราใส่เลยครับสตันให้เพื่อนตามสูตร เล่นหลังๆไว้ประมาณนี้เลยถ้าเลสเตอร์ล็อกเพื่อนเราอะ เวลาที่เราโดนจับอะ เราจะแบบ ช่วยด้วยอะไรเงี้ยมันต้องมีเพื่อนมาช่วยนะครับสตันให้หนึ่งที เล่นฟอร์เรนนี่โดนแน่นอนโดนหมายหัว
โจมตี
ตรงนี้ยังเข้าเข้าออกออกได้เล่นสบายสบาย แต่ late game ก็พูดอีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้เราได้ต้นเกมแล้วนะครับ ตามตัวละครที่เรา pick มาเลย เราได้กลางต่อด้วยครับ เป็นสาย Curse of Death สายพลัง โจมตีแรงอยู่แล้วก็ขึ้น2เจาะแล้วก็ Omni Arm ตามสูตรแล้วก็ดาบแดงนะครับ แล้วล็อกโคสวยแล้วไม่ใช่รวบ จังหวะขึ้นบ้านข้ามคือนี่ trick โคตรดี
โจมตี Dark Slayer
ใช้ขื่อแล้วก็แทงใช้ขื่อแล้วก็แทงนะครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
แต่หาจังหวะแทงด้วยนะ ตรงนี้ไม่ได้ครับถอยเลยไปเอา object ดีกว่า เคลียร์เลนตามสูตร แต่เอนโซเราโหดมากครับเกมนี้ ว่าต้นเกมเอาหนักอ่ะ กูจะเอาสุดด้วย ปึ๊บ เอาวิ ที่หน้ามันแรงกว่ามันโป๊กที่หายเลย
อเลสเตอร์
แต่อเลสเตอร์ล็อกไปแล้วผมอยากจะเล่นอยู่นะตรงนี้ แต่ในเมื่อไม่มี creep ครับกลับก่อน เลนกลางมาแล้วนะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ยังเคลียร์ได้อยู่ครับ งั้นรอเล่นด้านบนเลยแทงให้ก่อนหนึ่งที ประมาณนี้เล่นกับคือครับเรียวมะ เก็บ2ไว้รอใครโดนดูดใครโดนล็อกนะครับ รอ2แทงให้เลย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ตอนนี้ถ้าขึ้นไม่ได้ก็ นี่ครับ เอาความเกมนำไปก่อน ถามว่าเกมพลิกได้พลิกได้โอ้โหเกม MOBA พลิกได้เสมอนะครับ เห็นเกมนำๆแบบนี้แพ้มาแล้วหลายทีนะครับ ไม่ใช่ใครครับผมเอง
โจมตี Dark Slayer
ไม่ขำทั้งมีน้ำตา
Dark Slayer ให้ที
แล้วก็ บนได้แล้ว ล่างแล้วกันเนาะล่างป้อมกลางเรายังตีกันได้อยู่ครับ ป้อมกลางเราซัดกับป้อมครึ่งหลอด
時の流れも全ての傷を癒すことはできん。
จึ๊บจึ๊บ เอาแค่นี้พอ ลดเลือดไปก่อน อุ้ยเพื่อนโดนดึงครับ แกลกออกไปทางแม่นซะแล้วเรา ผัดกันตีไปผัดกันตอด แล้วรวบให้3ด้านหลังแต่ว่าเข้าไม่ได้ครับด้านนอกมาแทงให้เพื่อนก่อน ยังอยู่นะ เราแทงโดนครับ ปาด ปาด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  มันมีจังหวะล็อก เกือบสวยครับเกือบสวยแต่กบเล่นสวยเลยนะแต่ไม่มีจังหวะให้เข้าครับยีน่ามาบล็อกด้านหลังไปก่อน นานๆทีนะครับเกม MOBA นี่เพื่อนโทษเลยว่าเล่นกันสวยแล้วอันนี้เป็นเรื่องที่ดีเลยให้กำลังใจกันมันจะอยากเล่นเกมขึ้นนะครับ แต่เข้ากันสวยจริง หนึ่งแทง ตายโอ้โหอย่างแรงครับ แล้ว skill หนองเอ้ย skill หนึ่งตาม หนึ่งปาด
我教頭の奥義を極めたり。
ฝั่งเรานี่แบบ ใจเย็นเลยนะ อีกฝั่งหนึ่งร้อนระอุเลยครับ เป็นไฟอ่ะ รู้จักคลิปที่ กบพิมพ์มากับฝั่งตรงข้ามพิมพ์มานะ <laughs> คนละขั้วกันเลย
ดูศัตรูแตก
จะแหลมเมื่อกี้ฮะจะแหลม จะไปทางคอนเทนต์ฮาซะแล้ว หุย แรงมาก ถอยเลยครับ แล้วยีน่าจะใส่ครับ แทงสองเพื่อน อันติ ตัวไหนจะตาย มันต้องเล่นสวยกันแบบนี้ดิวะ ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยฮะ
เรียวมะ
ก็นั่นแหละเวลาที่ผมว่าผมจะโดนอเลสเตอร์ล็อกบ่อยแล้วเพื่อนไม่ค่อยแทงให้เนี่ยเพื่อนไม่ค่อยช่วย โดนล็อกฟรี อันนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบสามารถเล่นกับทีมได้ก็ต้องดูทีมก่อนนะว่าเรียวมะในเกมนี้ดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็จะมาลงให้เรื่อยๆครับว่าจะมี อะไรบ้างเล่นกับ comp ไหนตัวไหนนะครับแก้ทางนู่นนี่นั่นแต่ละเลนนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงให้เรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ประมาณ59 60นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลงให้เลยว่า offlane เลือกตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นหรือว่าตาที่ไหนที่แพ้นะครับเดี๋ยวก็จะมาลงให้ดูนะครับผมประมาณนี้บ๊ายบายครับ